สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะค่ะมาพบมาพ้อยายต่อมกินแซ่บค่ะ มาค่ะมากินนำกันจ้ะส้มตำส้มตำน้ำปู ที่บ่เห็นปานใดเนาะ ผักก็มีผักบุ้ง ส้มตำน้ำปูพี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้ะ อืม อืม แซ่บแซ่บ กินได้ก็แซ่บนั่นๆแล้วพี่น้องตำส้ม อืม ตำน้ำปูพี่น้อง แซ่บ ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยาย ต่อมกินแซ่บแหน่เด้อจ้ะ พ้อกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะ